ครับสำหรับสำนวนคดีนี้นะครับวันนี้เราเหลือผู้ต้องหาอยู่ทั้งหมด6รายนะครับซึ่งวันนี้ได้มาฟังคำสั่งทั้ง6รายแล้วนะครับ ทางคณะทำงานนะครับได้ สรุปข้อมูลนะครับเสนออธิบดีอัยการคดีพิเศษนะครับแล้วก็ได้แจ้งคำสั่งฟ้อง กับผู้ต้องหาในวันนี้ที่มาทั้ง6รายนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำผู้ต้องหาทั้ง6รายที่มาในวันนี้นะครับไปยื่นฟ้องต่อศาลครับ
ทั้ง6รายนี้วันนี้เดินทางมาที่อัยการเรียบร้อยหมดทุกคนไหม
ครับเมื่อสักครู่นี้ผมได้พบทั้ง6รายแล้วนะครับนั่งรออยู่ข้างบนครับแล้วก็ เราได้แจ้งคำสั่งฟ้องทั้ง6รายนะครับให้ทราบแล้วก็กำลัง นำตัวไป ฟ้องต่อไปครับ
ฟ้องทุกข้อหาไหมครับ
ทุกข้อหาครับที่เราได้แจ้งข้อหาไว้นะครับ
เหตุผลข้อหาเหตุผลในการฟ้องมีอะไรบ้างครับท่าน
ก็คือพยานหลักฐาน พอฟ้องนะครับแต่อย่างไรก็ตามจำเลยเนี่ยถ้าเมื่อถูกฟ้องแล้วนะครับศาลรับฟ้องแล้วเป็นจำเลยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้คดีตามกฎหมายได้ต่อไปครับ
ท่านฮะทางจำเลยวันนี้ทางผู้ต้องหาได้มีการซักถามเรื่องของเหตุผลในการฟ้องของอัยการบ้างไหมครับ
ไม่เมื่อสักครู่นี้ยังไม่ได้มีการซักถามอะไรนะครับเขาก็ รับทราบ ข้อคำสั่งนะครับที่คณะทำงานกับผู้บัญชาได้ตรวจแล้วนะครับได้รับทราบคำสั่งแล้วครับ
ในส่วนของแดเนียลยังที่
ตัวผู้สั่งเตรียมใจมาก่อนหน้านี้ว่าจะมีคำสั่งฟ้องหรือลักษณะท่าทาง
สีหน้าแววตาเป็นไงบ้างครับ
ก็คงเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่ทุกคน ถ้าถูกต้องคดีอย่างนี้ย่อมมีความไม่สบายใจ นะเพราะฉะนั้นผมว่าคดีที่เกิดขึ้นอย่างนี้น่าจะเป็นตัวอย่างกับสังคม ที่ต่อไปนะครับใครก็ตามที่เราจะต้องประกอบอาชีพและเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย ก็คงต้องมีความระมัดระวังแล้วก็รอบคอบที่เราจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องหรือเข้าไปร่วมสนับสนุนหรืออาจจะเป็นตัวการร่วมเพราะวันนี้สังคมเราเทคโนโลยีเราเปลี่ยนไปเยอะนะครับคงจะเห็นว่าอย่างชั้นต้นเนี่ยหลอกลวงฉ้อโกงอื่นๆมีบัญชีม้ามากมายที่กำลังตามจับกันอยู่นะครับ ก็คิดว่า ข่าวก็คงจะเป็นกรณีศึกษาว่า ไม่ควรที่จะเอาตัวเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรที่เสี่ยงนะครับหลายๆคนเนี่ยสั่งสมชื่อเสียงมานะครับถ้าเกิดพลาดก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดีเพราะกระบวนการยุติธรรมนั้นน่ะพนักงานสอบสวนนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจและอัยการเรามองเหมือนกันว่าถ้าพยานหลักฐานพอฟ้องเราก็ต้องทำหน้าที่ฟ้องไปครับ
ท่านครับในการนำตัวผู้ต้องหาส่งฟ้องต่อศาลวันนี้อัยการได้แนบคำสั่งส่งฟ้องเรื่องของการประกันไม่ประกันตัวต่อศาลหรือว่ามีแนวคิดอะไรต่อศาลไปด้วยไหมฮะ
ในชั้นต้นก็คงยังไม่มีอะไรนะครับก็นำสำนวน นะครับนำคำฟ้องไปยื่นครับ
ไม่ทราบว่าในชั้นอัยการมีอำนาจเหนือพนักงานสอบสวนในการที่จะคัดค้านการประกันตัวด้วยไหมครับ
พูดปกติแล้วบางทีศาลก็จะถามมาครับว่าอัยการจะคัดค้านหรือไม่นะครับ
อัยการค้านไหมฮะ
เดี๋ยวคณะทำงานเขาจะพิจารณากันอยู่ครับ
จะส่งฟ้องศาลตอนกี่โมงครับท่านวันนี้
คิดว่าสักครู่นี้ครับ กำลังดำเนินการอยู่ครับ
ท่านครับคดีของคุณใบเตยคุณดีเจแมนพยานหลักฐานทุกอย่างเหมือนกับสองล็อตแรกคดีคุณพิงกี้แล้วก็ผู้ต้องหาล็อตสองด้วยไหมครับทุกอย่างคล้ายกันเลยไหมฮะ
คล้ายๆกันครับทำนองเดียวกันนะครับ
แสดงว่าชะตาของทั้งสองนับจากนาทีนี้ไปก็น่าจะรูปเดียวกับผู้ต้องหาในสองล็อตแรกไหมครับ
ก็อาจจะแตกต่างกันในรายละเอียดนะครับอย่างไรก็ตามก็คงต้องให้เป็นดุลพินิจที่ศาลท่านจะพิจารณาต่อไปครับ
ของแดเรลยังเนี่ยที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้คือสั่งฟ้องไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
วันนี้ต้องมาที่ศาลไหมฮะแดเรลยัง ที่ถูกคุมขังอยู่ไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับแยกกันครับ ครับงั้นก็คงเดี๋ยวเรามีข่าวแจกให้นะครับเผื่อท่านไหนมีก็จะได้ดูแล้วก็ท่านไหนต้องการ เนื้อข่าวเดี๋ยวติดต่อประชาสัมพันธ์ที่เขาจะเป็นไฟล์ส่งให้นะครับจะได้สะดวกกับการทำข่าวครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
พี่แสง พี่แจ๊ค หัวไม้ที่หลุดป่ะ มันเป็นโฟมของใครไม่รู้อะ